สวัสดีค่ะ โอ้โห มาแต่เช้าเลยอ่ะ อืมไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆนะคะ อยู่บ้านเราก็ต้องขายของเราก็ต้องทำงานค่ะ เอาตรงแอดมินอะตอบไม่ทัน แม่ก็ต้องมานั่งคอยตอบให้เขา หลายคนถามกันมาเยอะมาก คอมเมนต์กันมา ถามกันมาสงสัยจังเลยทำไมหนูเล็กรวยจัง มึงทำงานทำการอะไร ทุกคน คนเราก็ต้องทำมาหากิน จะนั่งอยู่เฉยๆ มันจะมีเงินได้ยังไงล่ะ หนูเล็กก็คนนึงเลยที่อยู่เฉยๆไม่ได้ แล้วทำอาชีพเดียวก็ไม่ได้นะทุกคน นอกจากงานวงการ ตอนนี้ตั้งแต่โควิดมา คือมันเน้นหลักๆเลย ขายของออนไลน์ค่ะ ฟังแล้วอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าหนูเล็กกาก้านั้นขายอะไรบ้าง ถึงได้สวยและรวยมากแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูโกดังมันใหญ่มากประมาณแบบสี่ห้าหลังโกดังหนูอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูยิ่งกว่าพิมพ์ริพายอ่ะกูอ่ะจะบอกให้ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นจะสต็อกเล็กๆที่แบบเราส่งออกนะ นี่คือโกดังของหนูเล็กกากาเองจ้า ชั้นเนี้ยก็เต็มเลยนะ ชั้นข้างบนก็เต็มอีกนะ แต่ไม่ต้องขึ้นไปหรอกอันตรายพวกมึงอะ <laughs> ขายเสื้อ ขายของกินแกงไตปลา หอยลายกรอปลาหมึกของใช้ก็จะมีพวกหวีไดผมเอ่อบำรุงลิปสติกยังขายที่เขียนคิ้วยังขายเลยก็คือขายทุกอย่างเริ่มจากทำกินเองอร่อยแล้วมานั่งไลฟ์สดกิน พอคนถามนั่นแหละมันคือจุดขายของเราไลฟ์สดทาครีมและหน้าใสคนถามก็ขายตื่นเช้ามาก็หวีผมไดผมคนถามเอาขายอีกนี่ล่าสุดคนถามแล้วบ้านสวยจังจะขายแล้วนะคะ <laughs> เข้ามาดูเข้ามาดู ให้คิดกันเล่นๆอ่ะเท่าไหร่ ไม่รู้เลยสิห้องนี้หลายแสนหลายแสนนะจ๊ะเพราะว่าผ้าเนี่ยเราเป็นผ้านำเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสต็อกคือจะต้องเยอะแม่ค้าออนไลน์เนี่ยต้องรู้ว่าถ้าสต็อกเราน้อยอ่ะเราจะพลาดโอกาสเลยถ้าหากว่าลูกค้าสั่งมาเราจะต้องมีให้ครบทุกอย่างแล้วบางครั้งนะดีไม่ดีนะมีบริษัทมาเหมาแบบว่าสีม่วงร้อยตัวสีแดงร้อยตัวแบบเนี้ยโอ้โหอันนั้นคือโอกาสทองของแม่เลยละค่ะก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องสต็อกนะคะหลายคนฟังแล้วก็อาจจะแบบเบะปาก ใจเลยมึงอย่างเบียร์เหรอเป็ดมีเบียร์สต็อกเลย <laughs> ใช่สิมีเงินไงก็เลยแบบมีสต็อกเยอะไม่ใช่ต้องหยุดดราม่าไม่ต้องเครียดนะคะถ้าหากว่าธุรกิจของคุณเดินต่อไปไม่ได้ไม่มีทางออกมันรู้สึกแบบโอ๊ยโอ๊ยกูจะไปยืมใครเนี่ยอายเพื่อนนี่ทุกคนหนูเล็กแนะนำเลย เป็นสินเชื่อมณีทันใจสินเชื่อมณีทันใจของธนาคารไทยพาณิชย์ถ้าหากว่าเรามีเงินหมุนอยู่ในนั้นเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทติดต่อกันสามเดือนแค่นี้เราจะกลายเป็นคนมีเครดิตทันทีเลยทุกคนกู้ง่ายรู้ผลเร็วภายในห้านาทีนะทุกคนไม่ต้องยื่นเอกสารให้วุ่นวายอ่ะวงเงินอ่ะเขาให้สูงสุดถึง ห้าแสน บาทซึ่งมันเหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าอย่างเราทุกคนถึงเราจะไม่มีเครดิตหรูหราแต่ก็สามารถกู้ได้นะจ๊ะอยากรู้ใช่ไหมว่าตัวเองเนี่ยจะมีวงเงินในการกู้เท่าไหร่นี่เดี๋ยวเล็กจะแนะนำให้ไม่ต้องโทรไปหาธนาคารเลยนะแค่ เข้าไปในแอป เอส ซี บี Easy เท่านั้นเข้าไปแล้วมันก็จะมีรูปบ้านอย่างนี้กดเข้าไปที่รูปบ้านนี่เขาขึ้นเลยสินเชื่อเพื่อธุรกิจเขาจะโชว์นะคะว่ายอดมีวงเงินเท่าไหร่ก็กดเข้าไปนะคะก็จะมียอดให้ทุกคนเลือกว่าจะกดกู้เท่าไหร่กดเลือกเสร็จแล้วเราก็มาเลือกว่าระยะเวลาผ่อนชำระของเราจะเอาสิบสองเดือนยี่สิบสี่เดือนสามสิบหกเดือนเลื่อนเลื่อนนะคะเขาก็จะคำนวณมาให้เลยว่าเราจะต้องผ่อนชำระต่อเดือนเท่าไหร่ง่ายมากๆนอกจากเราจะเช็คในแอปได้แล้วนะธนาคารเขาก็ดูนะว่าคนไหนที่มีเครดิตแล้วก็เข้าเกณฑ์ของเขาเขาก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาเราเลยก็สามารถเข้าไปทำเรื่องขอสินเชื่อได้เหมือนกันค่ะเห็นไหมทุกคนนอกจากจะสมัครง่ายแล้วไม่ต้องใช้เอกสารอะไรให้วุ่นวายให้ยุ่งยากนะคะและหนูเล็กชอบมากนะสินเชื่อธุรกิจมณีทันใจเนี่ยเพราะว่าดอกเบี้ยแค่ สิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเองซึ่งถูกมากคิดเล่นๆคิดง่ายๆนะกู้ หนึ่งหมื่น บาทเราจะจ่ายดอกเบี้ยแค่สามบาทต่อวันเท่านั้นฟังไม่ผิดหมื่นละสามบาทสามบาทต่อวันซึ่งถูกมากต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องไปอายใครเวลาเราจะไปหาเงินทุนมาหมุนเวียนของตัวเองนะนี่ไม่ต้องใช้เอกสารให้วุ่นวายแล้วก็ไม่ต้องไปธนาคารไม่ต้องเสียเวลาอะไรเลยแป๊บเดียวอนุมัติแล้วทุกคนมันก็จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถหมุนเงินไปได้แบบสบายๆเลยแค่เรามีเงินเข้าในบัญชีกับธนาคาร เอส ซี บี สามเดือนขึ้นไปเท่านั้นก็สามารถได้รับสิทธิ์ตรงนี้ง่ายๆแล้วพ่อค้าแม่ค้าคนไหนสนใจลองดูสิไม่ต้องไปยืมไม่ต้องไปธนาคารไม่ต้องวุ่นวายแต่ตอนเนี้ยคุยกันนานแล้วแสบคอแล้วไอ้อ้วนยังไม่มาเลยต้องแพ็คของอ้วนอ้วนเดี๋ยวไปตามผัวก่อนต้องแพ็คของแล้วเดี๋ยวส่งไม่ทันอ้วนป่านนี้เนี่ยไม่มาแพ็คของเลยอ่ะมาแพ็คของ
รีบไปไหนเนี่ยกำลังปริ้นไอ้เอาใบออเดอร์อยู่เป็นปึ้งเลยเนี่ยมาช่วยทำเลยมาช่วยแพ็คเลย
ช่วยทำอะไร
ช่วยแพ็คของไง
โอ้ยโอ้ยวุ่นวายนี่ก็แต่งตัวสวยจะไม่แพ็คของมันไม่ใช่เลยนะอ้วน
ไม่ไม่ต้องช่วยกันช่วยกันมันจะได้แพ็คเสร็จเร็วๆ
อ้าวอ้าวเอายังยืนอยู่กูจะแพ็คของจะทำงานนี่จะถ่ายอยู่ไปเลยไปกดเลยนะไปโหลด เอส ซี บี Easy ไปโหลดเลยนะคะ